สวัสดีนะคะทุกๆคนเรามาต่อกันที่หุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะคะ ตัวนี้คือหุ้นไทยช่องเก้านะคะ ตรงนี้ เรามาต่อกันเลยนะคะ หุ้นไทยเช้าก็ไปแล้วนะคะฟันเก้ามาแปดเก้าเก้าแปดนะคะลงล่างนะคะ ก็มาบนนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด กับเก้า แปดนะคะ ตัวนี้เรามาสิบบนกันต่อนะคะตัวนี้นะคะ หวยสิบบนกันต่อเลย ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะไทยเที่ยง ไม่มาไทยเที่ยงก็มาไทยบ่ายนะคะตัวนี้ ตามสูตรนะคะตัวนี้หวยสูตรนะคะ หนึ่งเก้าหกสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าหกสี่เจ็ดนะคะตัวนี้ หนึ่งเก้าหกสี่สามค่ะ นะคะเจ็ดมาแล้วนะคะ หนึ่งเก้าหกสี่สามนะคะ ตัวนี้ก็เด่นๆจัดไปเลย หนึ่งกับเก้าค่ะ เราฟันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งสาม เก้าสี่ หกสี่เก้าสาม หกสามค่ะ ตามนี้คือจัดเด่นให้เลยนะคะเจาะเด่นนะคะไทยเที่ยง ไทยบ่ายนะคะ ขอให้มาตามนัดนะคะ แนวทางในการ เสี่ยงนะคะ แนวทางในการลงทุนนะคะ แนวทางในการลงทุน ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตรงนี้ตามสูตรนะคะ ตามสูตรของเรานะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ สำหรับวันจันทร์ที่สิบสามนะคะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หุ้นไทยเช้าไปแล้ววันนี้จะมาต่อที่หุ้นไทยช่องเก้าไทยเที่ยงและไทยบ่ายนะคะ สายรูดสายลากนะคะสายรูดนะคะฟันหนึ่งรองเก้านะคะ สายลากสายลากก็จัดไปที่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกับหกหนึ่งนะคะ กัน กับหัวนะคะลากค่ะ ตามนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณนะคะบ๊ายบาย